高瀬もの釣りだ you feel of, like getting to perform in Thailand Music Countdown, now for as wow it's like um, it's the first stage that we uh, perform our lucky bell with the uh, like formal formal version and um we feel so honored to be invited on this because we are in the first episode and this is a whole new experience for us so we feel so happy and thank you again for inviting us Gen Genies to like standing on Thailand music come down at the first episode. Thank you. Thank you. สแสดงรับที่ดีดวนะคะมีอกึงการที่ได้สแสดงอย่างเป็นทางการไทยในอตอนแรกของรายการ Thailand Music a w a ด้วยค่ะทางน้องเองก็รู้สึกดีไปอย่างมากที่ได้เข้าร่วมตัวสเตจตรงนี้นค่ะสแสดงว่าเดี๋ยวเราน้าจะต้องได้เห็นเช้า อัน uh, really นี้เราฝึกซ้อมกันหนะักมาก t เลยค่ะเราโด<ต>นคำถามเรื o องว่าใช่ไห e r ี่เด็ดนะคะน่าจะต้องมีแบบว่าได้คำนักจากเสลาบดีคนอื่นด้วยอะไรเนี้ยเราแบบว่ามีแบบแบบยักคนับกับใครบ้างหรือเปล่า So, for this, like moving forward, we might get the chance to collab with other artists. Like, So, if there are any artists you would like to collaborate with. Oh, yeah. there so, many so, uh, so many, oh, many. so many artists that I really want to collab with today. Yes, Mabel. Yeah, it's Mabel. Yeah. Yeah, yeah. We really like yeah. Pixie oh, yeah. and Mabel. And I wish later we could do a Lucky challenge together yeah. and it will be like a good ending for today. Yeah, Also think all us, wanted like have a cooperation us <Yes. S 1> <it> of okay. I mean, really to I think i we w โ o เคค่ะก็น้องๆก็บอกว่าจริงๆอ่ะมีส o ลปินหลายคนมากๆเลยค่ะที่น้องอยากที่จะเข้าร่วมนะคะแล้วก็แบบมีเ a จร่วมกันนะคะแต่ว่าอย่างเริที่ The Element a ราแบบได้พบกับคุณมาเบลวันนี้นะคะแล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยเนียค่ะภายหลังจากนี้ก็อยวจะมีการทำมาที่ชรเลชด้วยกันด้วยก็รับติดตามได้ค่ะแล้วก็น้องอีมีนะคะก็ล้ทายว่าเดี๋ยวยังไงค่ะเราอยากที่จะร่วม กับไทยเกิรลกรุ๊ปอีกหลายๆกรุ๊ปเลยอะไรอย่างนี้ยค่ะก็ยังไงเราคอยโอกาสเหมือนกันค่ะเขาคิดยังไงบ้างคะที่แบบว่าดูแฟนคลับนานหรือว่าต้องคอยแบตามมาพพอร์ตเขาแบบว่าต้องการเท่าไหร่อ how do you guys feel like the guys have just debuted but there is a lot of support from the fans from like every event that you have been to อ h uh, it's like uh, yesterday actually is the uh a uh, whole month since we debuted and um, uh, Every and in this whole month we went to like Plenty uh, of events like every time we can see our fans like holding our board and holding our the light and to shout out our name and support us so like this energy like every time we coming on the stage it feels like uh, mm -hmm. connection. yeah the connection with them and also like we wanted to share the energy to them also mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. บิวของวงซีรีส์เลยค่ะซึ่งน้องเองรู้สึกว่าในทุกๆอีเวนท์ที่ไปอะค่ะก็มีแฟนคลับมาร่วมซัพพอร์ตแล้วก็สนักหนูเยอะมากๆค่ะเวลาที่เห็นแฟนคลับที่มาสักหนูแล้วถือก็ป้ายไฟแฮมไฟแสกต่างๆเสียงเชียร์ที่ร้องมาค่ะพวน้องเองก็รู้สึกว่ารู้สึกถึงการเชื่อมต่อกันระหว่างตัวของน้องเองแล้วก็แฟนคลับซึ่งน้องรู้สึกดีใจมากๆค่ะอยากมีให้เขาฟังมากค่ะผู้ถ่าเพลงที่เขาเล่นเพลงค่ะจเป็นเพลงไหนน้องช่วยใช่ไหมคะใช่ค่ะ โอเคค่ะก็เพลง Lucky Bell นะคะเป็นเพลง P ีเดบิวต์ค่ะแล้วก็ ตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังเตรียมตัวสำหรับทำเพลงเดบิวต์รวมถึงมินิอัลบั้มด้วยค่ะและสำหรับเพลง Lucky Bell นะคะก็เป็นเพลงที่มีความสดใสแล้วก็จังหวะเนี่ยก็สนุกมากๆรวมถึงความหมายเนี่ยเข้ากับพวกเรามากๆเพราะว่าความหมายเนี่ยสื่อถึงว่าการที่พวกเราเนี่ยนะคะกำลังจะเปล่งประกายค่ะเป็นโมเมนต์ของพวกเราที่กำลังจะเฉิดฉายแล้วก็โดดเด่นมากค่ะแสดงว่าเดี๋ยวกำลังจะเพลงใหม่ที่แฟนจะต้องได้ใช่ค่ะอ๋อไม่ใช่แค่เพลงเดียวแต่ว่ามาเป็นมินิอัลบั้มใช่ค่ะ เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอนแน่นอนค่ะใช่ค่ะ <c oughs> ย,ยังไม่ได้ใจค่ะแต่ว่ายังยังบอกไม่ได้แต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะทางบ้านฝากรอติดตามผลงานของพวกเราด้วยเพราะว่าอย่างเพลง Lucky Bell ก็คือเป็นเพลงด d e วต์เท่านั้นใช่ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นเพลง d e วต์เลยใช่ค่ะ <c oughs> Should prepare or how do she, should they prepare their own self before they come to see us? Um, uh, I think uh, like our fans maybe just noticed we have a new slogan. It's like a dream, a journey. We are yeah, genius and like the hope we wanted to share to all my all other fans is like we wanted to them to keep our company at the whole journey, and we wanted to like dream a new journey together. So like, hope them will like keep supporting with us and like keep by our side all the time please น,ะะน้องก็ตอบว่าจริงๆแล้วะคะ่ะทางวงเดนนะคะเพิ่งได้มีสโลแกนของวงค่ะนั่นคือ dream out Chinese VR Genies นะคะซึ่งตามความหมายของัวสโลแกนนะคะก็อยากจะให้แฟนๆนะคะอยู่ร่วมกันตลอดการเดินทางของ Genies ค่ะอยู่คอยเป็นระลังใจคอยซัพพอร์ตและอยู่เ,นนเพียงข้างกันเป็นเพื่อนเพื่อนเดินทางกันค่ะแล้วก็น้องตีสริมว่าจริงๆแล้วะคะ่ะมี ทางวงเองก็จะมีรายการของวงนะคะชื oh. Just, oh. away, uh, uh, two, ่อว่าจีนี่เจอนี่ซึ่งเดี๋ยวจะมีการปล่อยตอนใหม่ในเร็วนี้ค่ะแล้วก็ในนี้จะมีการประกาศสิ่งสําคัญให้กับแฟนๆได้รับทราบด้วยก็อยากให้เราติดตามกันค่ะ in. one, okay. Oh, Two, go Turn, fire, burn, ready to blow. Lucky, shake and shake a lucky bell. Shake it, shake a lucky bell. Shake and shake a lucky bell. Come in you gonna make a bang. shake and shake a lucky bell. Shake it, shake a lucky bell. Shake it, shake a lucky bell. Tap it, tap it, bum ba ba ba. Okay. ขอบคุณนะคะ. don't because it just takes a few times. Okay. okay.